Dheepan เรื่องราวเริ่มต้นที่ศรีลังกา สถานที่ที่เต็มไปด้วยความรุนแรงจากสงครามกลางเมือง Dheepan ชายหนุ่มที่เคยเป็นนักรบของกลุ่ม LTTE ต้องหนีจากความรุนแรงหลังจากที่กลุ่มของเขาพ่ายแพ้ เขาตัดสินใจหลบหนีไปยังฝรั่งเศส เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยพาหญิงสาวและเด็กสาวที่เขาเคยรู้จักมาก่อน มาเป็นครอบครัวของเขา พวกเขาทั้งสามคนต้องแสร้งทำเป็นครอบครัวที่มีความสุข เพื่อที่จะได้หลบหนีจากการตามล่าของศัตรู การเริ่มต้นใหม่ในต่างประเทศนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับ Dheepan แต่เขาต้องเผชิญกับความยากจน ความเหงา และความไม่แน่นอนของชีวิตใหม่ที่เขาเลือก หลังจากที่มาถึงฝรั่งเศส Dheepan และหญิงสาวได้รับที่พักอาศัยในย่านที่ค่อนข้างอันตรายในปารีส เริ่มทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยในอาคารที่มีสภาพไม่ดี ซึ่งมีทั้งอาชญากรรมและความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ ยาลินีหญิงสาวที่เขาแสร้งทำเป็นภรรยา เริ่มรู้สึกเครียดจากชีวิตใหม่ของพวกเขาและปรับตัวไม่ค่อยได้ เธอรู้สึกไม่พอใจที่ต้องเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ไม่ใช่ของจริง ในขณะที่อินลายาต้องไปเรียนที่โรงเรียนในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร แต่ Dheepan ก็พยายามรักษาครอบครัวไว้ เขาเริ่มกลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและปกป้องพวกเขา ในตอนนี้สิ่งที่เคยเป็นเพียงแค่สถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตใหม่ของ Dheepan กลับกลายเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ Dheepan ถูกดึงเข้าไปในโลกของอาชญากรรม และความรุนแรงในย่านที่เขาทำงานอยู่ เขาเริ่มพบกับปัญหามากขึ้นเมื่อ